สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงาน Opening Show Victorias Secret Fashion Show 2024 นะครับทุกคน โอ้โห แอดบอกเลยว่าต้องพูดคำว่าโอ้โห ประมาณ 1 ล้านครั้งนะฮะ งานนี้น้องแบบจัดหนักจัดเต็มเล่นใหญ่เล่นเต็มนะฮะ มีตั้งแต่ปีกนะครับ ยันมอเตอร์ไซค์ทุกคน โอ้โห นี่คือความสุดของลิซ่านะครับ บอกเลยว่าน้องเตรียมตัวมางานนี้แบบสุดๆนะฮะ ถ้าพูดถึง Victorias Secret นะครับ ก่อนหน้านี้แอดก็พูดไปในคลิปที่บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าน้องจะขึ้นโชว์ใช่ไหมครับทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมาก เพราะว่าทางด้าน Victoria เนี่ยก็บอกเลยว่า งานนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนและ คือเขาจะมีการปรับหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นอะไรที่มันแบบมัน fresh มันยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแอดก็บอกเลยว่า โอ้โห สมการรอคอยทุกคน ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะลิซ่าของพวกเรานะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ ในการโชว์เนี่ยก็มีตั้งแต่เพลง Rockstar นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นรีมิกซ์ด้วยทุกคน เฮ้ย อันนี้เดือดจริงนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงประเด็นของน้องนิดนึงก็ช่วงนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับการลิปซิงค์เกิดขึ้นมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งงานนี้น้องก็ฟาดได้ฟาดเอานะครับ ไหนใครบอกลิปซิงค์ตบให้ดิ้นตบให้ตายไปเลย กับ Moon Lit For นะฮะ แอดบอกเลยว่า โอ้โห ทุกคนลองไปฟังนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ลองเข้าไปหาคลิปดูได้ โอ้โห ทุกคนสดสดกว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ สดกว่านี้ต้องเป็นปลาที่อยู่ในตู้แล้วนะฮะ ปลาที่อยู่ในตลาดยังสดไม่พออ่ะ เฮ้ย สดจริง คือแบบสดมากนะฮะ โอ้ ทุกคนนี่แบบไอ้ประเด็นลิปซิงค์เนี่ยลืมไปได้เลยนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับ ฟังแล้วเพลินสุดๆเนาะ แล้วก็เรื่องของความอลังการของชุดกับพ็อป โอ้โห งานนี้ไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับ ซึ่งชุดน้องเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า เราจะโฟกัสที่อะไรดี เฮ้ย คือแบบมันอลังการแล้วมันก็เซ็กซี่แบบ โอ้โห เกินเบอร์เลยนะฮะ แอดก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะครับ โดยเฉพาะปีกที่ใส่เข้าไปด้วย โอ้โห ทุกคน สมกับเป็นนางฟ้าวิกตอเรียจริงๆนะครับทุกคน โอ้โห คือแบบทั้งเซ็กซี่ทั้งเท่นะฮะ มาหมดครบทุกอารมณ์นะฮะ โอ้โห แล้วก็ไอ้เรื่องความเซ็กซี่เนี่ยแอดบอกเลยว่า โอ้โห เดือดอะ เดือดมากอะ นางแบบนี่แบบว่าต้องเดินหลบกันแล้วอะ สุดจริงนะครับ คือน้องเซ็กซี่แบบมากๆเลยอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะฮะ แล้วความเท่ในช็อตที่เปิดมาแล้วแบบอยู่บนมอเตอร์ไซค์นี่แบบ โอ้โห ทุกคน โคตรเท่ยังก็อยู่ใน MV Rockstar นะฮะ งานนี้แอดบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับ ดีแบบดีมากๆเลย ซึ่งหลายๆคนก็บอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ แอดเข้าไปดูกระแสบน Twitter เนี่ย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายึดไปหมดแล้วอะ ไอ้หน้าสื่อออนไลน์เนี่ยก็คือน้องเคลื่อนไหวที่ไรเนี่ยน้องยึดทุกที แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโหแอดบอกเลยว่านี่คือการยึดแบบมากกว่าปกติเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่างาน Victorias Secret เนี่ยมันเป็นงานที่โอ้โหอลังการจริงๆแล้วกลับมาในรอบหลายปีด้วยนะฮะงานนี้ลิซ่าแบบ แอดจะพูดว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนจารึกตำนานใหม่ในเวทีนี้เลยจริงๆนะครับโอ้โหสุดยอดเลยคือแบบ น้องคือโชว์ระดับโลกมาเยอะจริงๆนะครับทุกคนแต่พอเป็นเวทีนี้เนี่ย มันเป็นเวทีตำนานด้วยนึกออกไหมครับแล้วพอลิซ่าขึ้นไปจารึกเอาไว้เนี่ยมันจะถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานนะครับแล้วแอดบอกเลยว่างานแต่ละงานเนี่ยมันก็จะมีภาพลักษณ์งานที่แตกต่างกันออกไปเนาะคืองานวิกตอเรียเนี่ยแอดรู้สึกว่าในส่วนของภาพลักษณ์ของตัวงานน่ะมัน match กับลิซ่ามากๆเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่แน่นอนแหละความเซ็กซี่นี่น้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วเนาะการโชว์ของน้องก็ดุดันเดือดแบบนี้โอ้โหบวกกับงานนี้เข้าไปเนี่ย เฮ้ยมัน match มากๆมันเหมือนเป็นงานที่ทำมาเพื่อลิซ่าเลยทุกคนคือแอดจะบอกว่างานวิกตอเรียเนี่ย เกิดมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วอะนานแล้วอะแต่ว่าแบบเหมือนงานเนี่ยมันรอลิซ่าเพื่อที่จะมาประทับตรงนี้นะฮะ โหพูดไปแล้วก็ขนลุกไปนะครับสุดจริงๆทุกคนแบบว่า โอ้สุดยอดสุดยอดครับรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เห็นน้องบนเวที Victorias Secret นะครับแล้วก็การโชว์ของน้องการแต่งตัวของน้อง prop ที่น้องเตรียมมาโอ้โหทุกอย่างมันผ่านการประมวลผลมาอย่างดีโดยลิซ่านะฮะ สุดยอดนะฮะบอสของเรา สุดแบบสุดมากๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้ขอหวีดเน้นๆเต็มๆนะฮะโอ้โหงานนี้ไม่หวีดก็คงไม่ได้นะครับมาขนาดนี้แล้วเนาะอ่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ